สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาลุงไก่แพ็คปลาอินทรีแดด บอกว่ามีนิดเดียวคุณลุงไก่เขาก็เลยแพ็คจะเสร็จแล้วพี่ด้าเพิ่งปริ้นใบยังไม่เสร็จพี่ด้าคุยกับลูกค้าอยู่บนบ้าน พี่ด้าก็เลยลงมาช้านิดนึงลุงไก่แพ็คไปใกล้เสร็จแล้วเนี่ย ดูดิเนี่ยแพ็คกับน้องพิมพิมอยู่2คนปลาอินทรีแดดเดียวของเรานะคะเดี๋ยวตั้งตรงนี้ก่อนเนาะแพ็คนึงจะมี3 ถึง 4ชิ้นนะบางแพ็คจะมี3ชิ้นจะมี4ชิ้นอันนี้คือปลาเนื้อล้วนนะใครอยากได้ปลาเนื้อล้วนโน้ตมานะโดยปกติมันจะมีชิ้นกลมแบบนี้แหละนี่คือชิ้นกลม นะคะอินทรีแดดเดียวชิ้นกลมนะคะอินทรีแดดเดียวชิ้นกลมนะคะอันนี้เศษอะไรเนี่ยมันเป็นจุดเลือดหรือจุดอะไร
เป็นจุดเลือด
เนาะไม่ได้เป็นจุดขี้ฝุ่นใช่ไหม
แกะได้ แยกออก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเค็มนิดๆค่ะลูกค้าใครเคยทานปลาอินทรีเค็มลุงไก่ฝากรีวิวให้หน่อย นะคะเพราะว่าดีอาจจะมีลูกค้าบางท่านไม่เคยทานรสชาติเค็มนิดๆไม่หวานนะคะนะหมักแบบไม่ใส่ซีอิ๊วไม่ใส่ชูรสนะคะเป็นปลา คล้ายๆเนื้อปลาสดนั่นแหละค่ะแต่จะมีความเค็มอ่อนๆตัวนี้ไม่ใช่ปลาอินทรีเค็มนะเป็นปลาอินทรีแดดเดียวนะคะคนละอย่างกันกับปลาอินทรีเค็ม ตัวนี้กลิ่นจะเหมือนปลาทอดปลาสดทอดนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เนี่ยก่อนลงมามีลูกค้ามาเอาโปร10แพ็คไป แพ็คเดียวค่ะ 2,000 แพ็คเดียวนะคะ500กรัมราคา390คลิปล่องนี้ แพ็คเดียวนะคะ แพ็คเดียวนะคะแพ็คเดียว500กรัมราคา350ส่งฟรี เคอรี่นะคะแล้วก็มีโปร10แพ็คโปร10แพ็คนี่ต้องทักแชทนะเพราะว่าของมีไม่เยอะ แล้วก็โปร10แพ็คเนี่ยไม่ได้จัดตลอดนะถ้าของไม่มีก็ไม่สามารถจัดโปรได้นะอย่างที่บอกว่าปลาช่วงนี้เนื้อมันอร่อยมากดังนั้นใครจะเอาไปตุนรีบตุนนะคะนะมีไม่เยอะแล้วนะคะ เหลืออยู่ประมาณ40กว่าแพ็คเท่านั้นนะคะนะ ถ้าหมดนี้แล้วอาจจะไม่ได้มีโปรแบบนี้อีกแล้วนะคะโปร10แพ็คคือ 2,990 ส่งฟรีนะ
มองฉีกเป็นหน้าสองใบ
ตรงนี้คุณลุงไก่แพ็คอยู่เนาะตรงนี้คุณลุงไก่แพ็คอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูนี่คุณป้ากำลังขัดแผงดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าที่ได้จะสกปรกนี่ดูนะคุณป้ากำลังขัดแผงแผงที่เราขัดเป็นแผงสแตนเลส พอเก็บปลาเสร็จแล้วก็จะขัดแผงแบบนี้นะคะล้างทำความสะอาดนะเดี๋ยวจะใช้ครั้งต่อไปดังนั้นบ้านพี่ดาค่อนข้างสะอาดมากๆนะคะนะใครอยากลองทานมาทักมาทานกันได้เลยนะปกติพี่ดาขายแพ็คละ1กิโล300เอ้ยแพ็คละครึ่งกิโล350ส่งฟรีนะคะส่งได้ทั่วประเทศไทยไม่เสียนะพี่ดาขายมาหลายปีแล้ว นะมีโปร10แพ็คอันนี้ต้องทักแชทนะ10แพ็ค2,990นะคะสามารถจะเอาชิ้นกลมแบบนี้หรือเอาเนื้อล้วนแบบนู้นก็โน้ตมาบอกได้นะคะนะ มีปลาอินทรีเค็มแล้วก็ปลาอินทรีแดดเดี๋ยวพี่ดาปักตะกร้าปลาอินทรีเค็มให้นะ สนใจตัวไหนนะสนใจตัวไหนทักได้นะคะนะตัวนี้พี่ดาปักหมุดไว้ก็คือปลา อินทรีแดดเดียวนะคะที่พี่ดาปักหมุดไว้นะ สวัสดีค่ะสามารถเลือกดูในตะกร้าได้นะคะนะสวัสดีคุณพี่คาปูชิโน่นะคะสวัสดีคุณพี่รุ้งนภาคาปูชิโน่ท้องนะคะ ท้องนะ ไอ้เจ๊มันวางแบบยาวเลยอะพ่อมันไม่ซ้อนชิ้นกันนี่
ว่า มันไม่เต็ม อันนี้ลองฟิล์มเลย ฟิล์มเก็บไปก่อน
อ๋อมันไม่เต็มโลเหรอ
ครับมันไม่เต็ม
เอาไว้ทอดกินเลยอ้วนวันนั้นแม่มึงทอดท้องอร่อยนะ
ลองฟิล์มไปก่อนได้ครับ
สวัสดีค่ะปลาอินทรีแดดเดียวของเรานะคะเป็นปลาอินทรีเรือเบ็ดนะ รับประกันว่าเป็นปลาที่สดคุณภาพดีมากๆปลาเรือเบ็ดเนี่ยเป็นปลาเรือเบ็ดเรือเล็กด้วยนะ
อันนี้ก็ไม่เต็ม
เป็นเรือเบ็ดเรือเล็กนะคะเป็นเรือเบ็ดเรือเล็กนะคะ ที่เขาออกไปตกคนเดียวค่ะนะไม่ได้เป็นเรือเบ็ดแบบเรือใหญ่ๆนะเป็นเรือเบ็ดเรือเล็กนะคะประมงเล็กชายฝั่งนะคะ ชาวประมงเป็นชาวประมงพื้นบ้านนะ เป็นคนไทยนะคะชาวประมงพื้นบ้านหน้าอ่าวประจวบนี่แหละค่ะนะใครเคยมาเที่ยวประจวบจะเห็นว่าประมงเล็กชายฝั่งค่อนข้างเยอะมากนะคะ
อันนี้เป็นชิ้นไม่
เสร็จแล้วไวมากเธอไลฟ์กี่นาทีวะเนี่ย ไม่จะบอกคุณคนกดดาวคนกดใจให้2ดวงเอง ลุงไก่กดช่างเสร็จแล้ว เร็วมากคุณลุงไก่เร็วมากเนี่ยคุณลุงไก่ก็ทำงานเร็วเธอเขาเป็นคนทำงานเร็ว ถ้าพี่เจี๊ยบนะพักนึงแหละ ฟิล์มมึงไม่แอบ QC หน่อยลุงมึงช่างเกินมะเนี่ย
ไม่ต้อง QC เพราะว่ากลัวแน่นอน
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่เจี๊ยบอะปกติพี่เจี๊ยบช่างใช่ไหม
ได้ลงเรียบร้อย
พี่เจี๊ยบจะแบบเป๊ะมาก ไม่น้ำหนักมันไม่ถึง
ได้ว่าซีนได้เรียบร้อย
ได้ เดี๋ยวไว้ทำกับข้าวได้
มันเป็นเลือดครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ส่วนไหนทอดอร่อยอร่อยหมดนะพี่เบล เนื้อก็อร่อยมันรสชาติเดียวกันนะจ๊ะพี่เบลจ๋า แต่ท้องนี่แล้วแต่คนชอบท้องนี่ลุงชอบพี่เจี๊ยบชอบป้าชอบไอพิมพ์ชอบแต่แพนไม่ชอบ ท้องนะท้องมีอยู่3แพ็คท้องแพ็คละ250ท้องมีอยู่3แพ็ค เนี่ยพี่เจี๊ยบป้าลุงเนี่ยเขาชอบไอพิมพ์ด้วยเขาชอบกินท้องแต่แพนไม่ชอบกินแพนชอบกินเนื้อ แพนชอบกินที่สุดก็นี่แหละ แพนชอบกินที่สุดก็เนื้อกลมๆนี่แหละ ส่วนในแบบนี้เหมาะกับการเอาไปทำข้าวต้มสมมุติว่าทุกคนอยากกินข้าวต้มใช่ไหมจ๊ะดึงออกมา2ชิ้นแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแล้วต้มข้าวต้มนะจ๊ะหรือทำเป็นแกงส้มสัก1ชามก็ได้นะต้มยำ1ถ้วยก็ได้ดึงแบบนี้มาแบบ1ชิ้น2ชิ้นเนี่ยทำถ้วยหนึ่งนึกออกใช่ไหมแล้วก็มาหั่นมาหั่นมาหั่นแล้วก็ไปทำเป็นแกงส้มต้มยำสักถ้วยเล็กๆหนึ่งใครได้ซอสแกงส้มไปก็จะง่ายต่อการทำกับข้าว
เห็นได้ใช่ไหมอ้วน
นะคะแต่ตัวนี้มันเป็นแดดเดียวนะมันเป็นแดดเดียว มันเป็นแดดเดียวที่ว่าเราไว้ ทอดกินซะส่วนใหญ่นะแดดเดียวเนี่ยมันเหมาะสำหรับการไว้ทอดแล้วก็แก้มน้ำพริกแก้มแกงส้มแก้มอะไรเงี้ยแต่สมมติว่าถ้าเราอยากได้แดดเดียวเอาไปทำกับข้าวแกงส้มชูชีต้มยำมันก็สามารถทำได้นะคะนะเพราะว่าปลาของที่บ้านเนี่ยคุณภาพมากๆที่บ้านนี่นะรับประกันยืนยัน confirm เลยนะว่าเป็นปลาเรือเบ็ดแท้ๆและปลอดสารปลอดยาจริงๆนะคะนะเป็นออร์แกนิกนะคะนะสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะจ๊ะไม่ได้ถูกการ ดองผ่านเจ้าอื่นเจ้าใดๆมาก่อนนะคะนะผ่านพี่ด้ามือเดียวเท่านั้นนะคะนะผ่านพี่ด้ามือเดียวเท่านั้นนะถ้าใครอยากลองทานก็มาทักกระทายกันได้ขอโทษขออภัยด้วยที่ว่าวันนี้ไลฟ์เร็วนะคะเพราะว่ามันมีแค่นี้ปลามันมีแค่นี้นะคะปลามันมีนิดเดียวนะคะนะ นี่เดี๋ยวให้เมื่อเช้าลงคลิปไอ้นี่ไปเห็นปะเมื่อเช้าลงคลิปที่เขาไปตกปลาให้ดูเห็นปะ มีใครได้เห็นคลิปที่เขาไปตกปลามั้งที่คนตกปลาเขาตกมาให้พี่ด้า อันนี้เดี๋ยวพิมพ์จะนับสต็อกลงตู้แหละถ้าใครสนใจทักได้เลยนะสินค้าพร้อมส่งถ้าใครจะเอา10แพ็คนะทักแชทส่วนตัวมาได้เลยนะคะทักแชทส่วนตัวมาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะมีแค่นี้เห็นไหมได้มีแค่นี้17แพ็คลุงไก่พาไปลงตู้แล้วสต็อก เหลืออยู่ประมาณ 40-50 แพ็คนะเมื่อกี้มีลูกค้ามาเหมาอีก10แพ็คอีกคนนึง ลูกค้าสั่งมาในช่องบ้านเขียวนะคะ ลูกค้าสั่งมาในทางบ้านเขียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูลุงไก่เก็บของ นะคะสต็อกมีไม่เยอะแล้วนะปลาอินทรีมันไม่ค่อยมีแล้วปลาอินทรีเริ่มไม่ค่อยได้กันแล้วนะคะนะ คือมันปลาอินทรีเนี่ยมันจะมาเป็นระลอกระลอกมันจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะหน้าบ้านตรงนู้นก็จะเป็นปลาอินทรีเค็มนะหน้าบ้านตรงนู้นก็เป็นปลาอินทรีเค็มนู่นสมพรล้างถังอยู่เห็นไหมนะเห็นไหมหน้าบ้านตรงนู้นก็เป็นปลาอินทรีเค็มนะคะนะมีไม่เยอะแล้วมีไม่เยอะแล้วนะคะ นี่คือตู้สต็อกของเรานะคะถ้าหมดแล้วก็คือต้องรออีกนะคะว่าไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่เพราะว่ามันไม่ได้เข้าบ่อยๆช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าลมหน้าฝนแล้วคลื่นลมทะเลมันจะแรงเคยมาเที่ยวทะเลแล้วคลื่นลมทะเลมันแรงไหมถ้าคลื่นลมทะเลมันแรงพวกเรือเล็กมันก็ออกไปได้นะปลาเรือเล็กเนี่ยเนื้อมันจะมันแล้วมันก็จะอร่อยมากนะ ใครเคยซื้อปลาอินทรีแดดเดียว มาทานที่ไม่ใช่ร้านพี่ด้าแล้วลองสั่งของพี่ด้าไปลองทานเปรียบเทียบดูก็ได้นะเนื้อเนี่ยมันอาจจะแบบมี texture ที่ต่างกันถ้าเป็นปลาคนละเรือนะแต่ถ้าเป็นปลาเรือเดียวกันอ่ะเป็นปลาเรือเล็กเหมือนกันอาจจะมีเนื้อที่อร่อยเหมือนกันแต่ถ้าเป็นปลาพวกเรืออวนลากอะไรแบบนี้อาจจะเนื้ออาจจะแบบกระด้างกระด้างไม่ค่อยอร่อยนะคะนะ เนี่ยสต็อกของเรานะคะสต็อก
โอเคครับ
นี่ค่ะเหลืออยู่ประมาณในสต็อกประมาณ40หรือ50แพ็คนะคะเมื่อกี้มีลูกค้ามาสั่ง เดี๋ยวให้ดูเพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้เลยลูกค้าทักมาเพิ่งโอนตังมาเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ยอดมันเด้งเข้ามาเดี๋ยวให้ดูนะ พี่ด้าเพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้
แล้วแพ็กวันนี้ไหมครับ
นี่เห็นไหมนี่ลูกค้าทักมาเมื่อกี้ลูกค้าบอกว่ารับปลาอินทรีแดดเนี่ยวันนี้เห็นไหมเนี่ยวันนี้ รับปลาอินทรีแดดเดียวลุงไก่แพ็คละครึ่งโล3ชิ้น10แพ็คราคาโปรโมชั่นก็อยู่ที่2990 10แพ็คนะ10แพ็ค2990นะจ๊ะ10แพ็ค2990นะจ๊ะนะถ้าใครจะเอาก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะราคาโปรโมชั่นนะโดยปกติพี่ด้าก็จะขายไม่ได้จัดโปรบ่อยพี่ด้าบอกลูกค้าเสมอพี่ด้าบอกลูกค้าเสมอว่าถ้าตอนนี้พี่ด้าจัดโปรให้รีบเอาเพราะว่าถ้าปลามันน้อยลงเมื่อไหร่อ่ะมาขอก็ไม่ได้เพราะว่าสมมุติว่ามันเหลืออยู่สัก10แพ็คเงี้ย สมมติมันเหลืออยู่สัก20แพ็คพี่ด้าก็ไม่จัดแล้วนะถ้าเหลืออยู่20แพ็คอ่ะถามว่าทำไมแกราคาโปร ปลาฉันน่ะมันขายได้อยู่แล้ว แต่พอราคาโปรปุ๊บกำไรฉันหายไป500 600ใช่ไหม ดังนั้นฉันก็เก็บไว้ขายย่อยดีกว่าทีละแพ็คทีละแพ็ค2แพ็คอย่างเงี้ยฉันก็ได้ราคาเต็มนะดังนั้นเนี่ยตอนนี้จัดโปรอยู่อยากให้ตุนถ้าใครมีตู้เย็นตุนไว้ตุนไว้เถอะปลาอร่อยแล้วที่สำคัญนะกินแล้วไม่ต้องกลัวจะขึ้นผื่นคันคอคันผิวนะมันออร์แกนิกมากๆจริงๆหมักก็แค่เกลือกับน้ำปลานะจ๊ะนะปลอดสารแน่นอนนะจ๊ะนะอยากทานก็มาทำทานหมักแบบเค็มๆไม่ได้ใส่ซีอิ๊วไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะ ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วไม่ได้ใส่ซอสไม่ได้ใส่น้ำมันหอย นะจ๊ะ ถ้าสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ แพ็คเท่าไหร่แพ็คละครึ่งกิโล350ค่ะวันนี้จัดโปรก็คือ10แพ็ค2,990นะคะสาเหตุที่ว่าต้องจัดเยอะคือกำไรเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราส่งฟรีใช่ไหมกำไรมันก็จะไม่เยอะมากแต่ที่พอลูกค้าเอา10แพ็คค่าส่งมันก็จะต้องแพงขึ้นนึกออกใช่ไหมคะมันก็เลยคือลดได้แค่นั้นนะลดได้เนี่ย10แพ็คลดไปเท่าไหร่อ่ะ500ลดไป510บาทก็เยอะพอสมควรนะ10แพ็คอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าแบบแพ็ค2แพ็คแล้วมันลดเหลือ 300 320มันก็ขายไม่ได้แพ็คเดียว2แพ็คอะนะมันต้องเป็นชุดของมันเพราะว่าเวลาเราไปส่งเราก็เสียค่าส่งค่าพัสดุค่ากล่องอันนี้กลับเรียนตามตรงนะลูกค้านะว่ากันตามตรงเลยแต่ว่าอีกอันนึงที่ยังมีโปรโมชั่นกันอยู่ก็คือปลาอินทรีเค็มปลาอินทรีเค็มเนี่ยซื้อครึ่งกิโลแถม1ชิ้นซื้อ1ตัวแถม2ชิ้นปลาเค็มลุงไก่นะ ปลาเค็มลุงไก่เค็มน้อยหลังๆเริ่มมีคนซื้อรุ่นทดลองไปทานแล้ว <coughs> รุ่นทดลองก็คือแพ็คละ2ชิ้นแต่เป็นแพ็คชิ้นไม่สวยนะแพ็ค200กรัมท้องหาง180บาทส่งฟรีของลุงไก่เขาอยากลองชิมรสชาติว่ามันเค็มน้อยสมคำล่ำลือบางคนเขาไม่กล้าเสี่ยงไง เนี่ยลูกค้าคนเมื่อกี้เนี่ยนะที่มาสั่งปลาแดด10แพ็คนะคนนี้ก็ซื้อชุดแรกไปชิมแล้วพอซื้อชุดแรกไปชิมเขาก็เลยมาเอา10แพ็คเขาบอกปลาลุงไก่อร่อย พี่ด้าจะพูดอย่างนี้จริงๆฝีมือลุงไก่อ่ะหรือว่าฝีมือในการทำของบ้านพี่ด้าจริงๆอ่ะมันก็มาตรฐานคนไทยทั่วๆไปวิธีการทำกับข้าวก็เหมือนเราทำกินที่บ้านแต่สิ่งที่มันดีที่มันแบบว่า มันทำให้อร่อยอ่ะจริงๆคือตัววัตถุดิบ วัตถุดิบเนี่ยถ้ามันไม่ดีก็คือไม่ดีเพราะว่าเราเคยทำแล้วทิ้งแล้วเสียมาเยอะมากเพราะเราได้วัตถุดิบไม่ดีมาดังนั้นอ่ะจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะไม่ได้เก่งมากพวกเราไม่ได้แบบอุ้ยรสมือดีรสไม่ใช่เราหาวัตถุดิบที่ดีมากๆมาผลิตให้ลูกค้า วัตถุดิบที่มันดีอ่ะต่อให้ลูกค้าเอาไปทำเองอ่ะลูกก็อร่อย สมมุติว่าวันนี้ลูกค้ามาเที่ยวทะเลแล้วลูกค้าบังเอิญเห็นคนตกปลาอยู่แล้วลูกค้าก็ซื้อปลานั้นกลับไปทำกับข้าวที่บ้านลูกค้าลองทำดูสิขนาดลูกค้าแค่ต้มเฉยๆอ่ะลูกค้าแล่เนื้อแล้วเอาเนื้อปลานั้นไปต้มหรือไปทอดหรือไปย่างเฉยๆอ่ะมันจะอร่อยมากเพราะว่าอะไร วัตถุดิบมันดีวัตถุดิบถ้ามันดีก็คือมันดีอย่างที่แพนบอกว่าปลาเนี่ยมันมีหลายประเภทมีเรืออ้วนดำมีเรืออวนลากมีเรือตกเบ็ดมีเรือใดมีเรือปั่นมีเรือลากคู่ลากแค่โอ้ยเต็มไปหมดแต่ละพื้นที่แต่ละลำเนี่ยก็จะมีรสชาติที่อาจจะแตกต่างกันออกไปเพราะเรือแต่ละลำเนี่ยมันก็จะมีจำกัดว่าลำนี้ออก1คืนลำนี้ออก5คืนลำนี้ออก10คืนใช่ไหมคะแต่อย่างปลาเรือเบ็ดเนี่ยเขาออกตอนเช้าแล้วเขาเข้าตอนค่ำ จะเป็นปลาการหาปลาแบบกลางวันเพราะว่ามันจะเป็นประมงเล็ก ประมงเล็กแบบนี้ ประมงเล็กแบบนี้ นี่คือเรือที่ไปหาปลาให้แพนนี่คือเรือประมงที่ไปตกปลาให้แพน นี่คือเรือประมงที่เขาไปตกปลาให้แพนแล้วคลื่นลมทะเลแรงมาก ตอนนี้คือคลื่นลมทะเลแรงมากนั่นแหะคือถังเขาที่สมพรล้างอยู่นะเห็นถังไหม เดี๋ยวให้ดูถังนะว่าใช่เรือลำเดียวกันไหมเดี๋ยวให้ดูถัง เขาน่าจะมาทิ้งถังไว้เมื่อวานเนี่ยเห็นไหมดูถังนะเนี่ยถัง เขาส่งคลิปมาให้พี่ด้าดูว่าเมื่อวานเนี่ยคลื่นมันแรงมาก นะเดี๋ยวพี่ด้าพาไปดูถังที่สมพรล้าง นี่เห็นไหมคะเห็นถังไหมเห็นถังไหม เดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวพาไปดูที่สมพรล้างนะเนี่ยถังลูกเดียวกันเห็นไหม นี่คือเรือลำเดียวกันที่ไปตกปลามาให้พี่ด้านะคนตกปลามาให้พี่ด้าคือชื่อคุณหนึ่งนะแต่ไม่รู้ทำไมว่ารอบนี้มันเอาถังมาทิ้งไว้พรมันเอาถังมาทิ้งไว้ อ๋อ เพราะว่าเราทำแดดเมื่อเช้า เราก็เลยยืมดองไว้ก่อนนี่สมพรล้างให้เห็นไหม เดี๋ยวเย็นนี้เขาก็น่าจะมาเอาคืน เพราะว่าเย็นนี้อาจจะได้มาอีก เห็นไหมคะ ถัง เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ของคนที่ไปตกปลามาให้พี่ด้านะ ชื่อคุณหนึ่งอันนี้ก็คือปลาอินทรีเค็มนะคะนะที่เราล้างจนหมดแล้วตอนนี้ก็คือตากนะคะ ตอนนี้แน่นตู้แล้วเพราะว่าเราล้างหลาย ๆ วันซ้อนกันนะคะ อันนี้ล้างมาหลายวันแล้วนะ 3-4 วันซ้อนกันมันเลยเต็มตู้ ปริมาณเต็มตู้นิดนึงนะ อันนี้ปลาอินทรีเค็มรอบนี้นะคะ ชุดนี้นะ ปล่อยจำหน่ายได้ช่วงประมาณสิ้นเดือนนะ สิ้นเดือนสามารถจำหน่ายได้นะคะนะ มาจับมาจองกันไว้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวพอส่งได้ก็เดี๋ยวจะจัดส่งให้เลยนี่คืออีก2ตัวสุดท้ายที่ลุงไก่ห่อเมื่อวานนะคะ นี่คือ2ตัวของรอบเดือนนี้นะคะ ชุดใหม่ไม่รู้จะมีเข้ามาเพิ่มไหมนะ ชุดใหม่ไม่รู้จะมีเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าสำหรับปลาอินทรีเค็มปลาอินทรีเค็มลุงไก่เน้นย้ำอีกนิดนึงเป็นปลาอินทรีเค็มเค็มน้อยนะเค็มน้อยปลาอินทรีเค็มลุงไก่เนี่ยเค็มน้อยนะคะ พอเราห่อเกลือแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมา แกะล้างตากแดดแบบนี้นะคะนะตากในตู้กันแมลงถ้าไม่มีตู้นะแมลงวันโอ้โหล้อมตู้เลยจ้ะนะดังนั้นเนี่ยร้านเราเนี่ยไว้วางใจได้ในเรื่องของมั่นใจได้ในเรื่องของความที่เราแบบ clean clean organic อะไม่อยากจะพูดคำที่มัน ฟังแล้วยากๆ <laughs> ไปนี่กี่โมงแล้ว 3:30แล้วพี่ด้าต้องขึ้นไปทำงานต่อแล้ว พี่มาลัยเอา2แพ็คใช่ไหม ได้เลยพี่ เดี๋ยวพี่ด้าต้องขึ้นไปทำงานต่อแล้วนะ ไม่ได้เอาน้ำมาว่ะหิวน้ำมากเลยไปเอาน้ำให้หน่อยไหม พูดมากแล้วหิวน้ำ เหนื่อยมากเลยตั้งแต่อ้วกเมื่อคืนนั้นเหนื่อยมากเลยไปพี่มาลัยเอา2แพ็คเนาะพี่มาลัยเอา2แพ็คเนาะเดี๋ยวแพนทักแชทไปนะพี่มาลัย ถ้าโอนทันตอนนี้เลยเดี๋ยวก็คือส่งวันนี้นะแต่ถ้าโอนไม่ทันเนี่ยถ้าโอนไม่ทันขอส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะ ถ้าโอนไม่ทันขอส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะเพราะว่าตอนนี้มัน 3:30แล้วสมพรมันออกประมาณ 3:50 3:50นี่ต้องออกจากบ้าน นี่ของพี่ลูกค้าคนนี้โอนมาแล้ว ของพี่คนนี้นี่โอนมาแล้วคนที่เอา10แพ็คอ่ะ เนี่ยคนที่เอา10แพ็คเนี่ยคนที่เอา10แพ็คเนี่ยโอนตังมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคนที่เอา10แพ็คโอนตังมาแล้วไปพี่ด้าลาแล้วนะ ยังไม่ดีหายแล้วแต่ว่าอาการเหมือนคล้ายๆคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะจากที่มันอ้วกอ่ะพอมันอ้วกแล้วเหมือนอาการเหมือนคล้ายๆเป็นคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะเพราะว่าจะต้องไปแพ็คของจะต้องไปปริ้นใบแล้วตอนนี้ใกล้4 โมงแล้วนะคะใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะดูน้ำพริกก็ได้นะคะนะใครสนใจก็ทักมาได้เลยวันนี้ขออนุญาตลาก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันค่ำๆอีกรอบนึงนะคะขอบพระคุณที่รับชมขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ จุบุจุบุ